สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ Game Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาอยู่กันในโปรเจกต์ Lucky Block กันนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ นั่นคือพี่ Gunerism นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
เจ้า
ยู
อะไรคะ
หน้าม้าไงหน้าม้าไง
คึกกะคึกกะอ๋อ
มีหน้าม้าคอยกิน
เฮ้ยทำไมผมยืนแบบ แบบไม่ตกอะ
เฮ้ย
ตกแล้ว
ลูกการ เรียบร้อยฮะ ดูความอนาถ
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยผมติดพิษ
โอ้
ติดพิษดู
อนาถมาก น่าสงสารจังเลยอ่ะ
โอ้ยดูเขา
ดูเขายืนมองเลยดิ
น่าสงสารจังเลย
แอะ
ดูเขาดิดูเขาดิดูเขาดิ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องอยู่ติดกำแพงไว้ มาทำไม ออกไปผมเป็นแขกรับเชิญนะครับทุกคนต้องให้เกียรติ
เออแขกรับเชิญแขกรับเชิญ
ให้เกียรติ ให้เกียรติโอ๊ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วมา
ไป
เลยดีกว่าเนาะกติกาของเรานะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เปิด Lucky Block นะคะ แล้วก็เก็บพวกบล็อกเพชรบล็อกทองบล็อก iron นะคะ แล้วก็มานับคะแนนสู้กันตอนสุดท้ายนะคะ
แล้วก็อาวุธเนี้ยสามารถเก็บได้ทุกแบบใช่ไหม
ก็ พุทได้ด้วยนะ ใช่ใช่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ได้หมดนะก็โอเค
ยืนด้อมๆมองๆนะคุณท้องร้องไปแล้ว
เขา ไป
ไปแล้ว
อ่ะ อ่ะ
เลยจังหวะนี้
อ่ะ อ่ะ
โอเคแม่งตกไปคนแรกเลย
อ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
เฮ้ยงูหันหน้าเข้ากำแพงอย่าไปมองงูมัน
เฮ้ยพี่การไปนู่นแล้วอ่ะพี่การไป
อ่ะ
อ่ะ
โอ้โหแบบว่าแบบว่าแขกรับเชิญมันจะต้อง
อะไรวะ พี่จัง
แบบ
เทพไง
แบบเจ็บเจ็บเยี่ยงูเยอะใช่
อ่ะแล้วผมต้องรอใช่ไหมตรงเนี้ย
รอค่ะไม่ต้องรอ
ไหม
รอใช่ไหม
เรียนได้ถือว่าพี่ผ่าน
อะไรอะคนสร้างแมปอะไรอะเป็นอะไร ภาพฮะ
สร้างแบบเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเออโอเค เจ เค มาแล้ว
ความอนาถ เจเค
พี่เคไปแล้วเว้ย
ครับ เจ เค ลวกแน่นอนนะ
เออปุ๊บ
ปาบ
ปุ๊บปาบาบาม
โอ้ย
โอ้แท็กมือครับแท็กมือครับ
วะ
โยพี่กันสวัสดีพี่อ่า
ครับ แท็กมือครับโอ้
เขาสองคนก็นะ
โอ้โห
ไหนเงี้ยแหละคู่รัก
ดูดูดู
ปักต้องแบบสไตล์แบบเรา
ตกตก
ดูความอนาถของ เค เอ็น
เค เอ็น ไม่น่ารอดจังหวะนี้
เย่ผ่านแล้ว
ครับแท็กครับ
อะไรวะ
เจ๊ด่านแรก
ผ่านลอง
โอ้ยแค่สุดท้ายเหรอ
นะเจ๊
แท็กแท็กครับโอ้ยอย่าอย่าแท็กผมครับ
นี่ด่านแรกนะเจ๊
ไม่เอาไม่ชอบกัน ไม่ชอบกระโดดอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยว
ผ่านว่ะ
Control control
เดี๋ยว
เฮ้ย
ตรงนี้แหละกลัวไม่ผ่าน
เฮ้ย
ลืมกดกระโดดโอ้ยอีงูว่าไอ้ไอ้อ้าอย่าตกตรงนี้นะ
เฮ้ย
คิดอะไรวะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
control space ค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
space ค้าง
โดดนะ
โอ้ย
space ค้างระวังระวังระวัง
เออ ผ่านแล้วผ่าน แล้ว
control control ด้วยอันนี้ control ด้วยนะ control control
ต้องยังไง control ด้วยใช่ไหม
เอาโดนแล้วโดด
ใช่
โอเค
เจ๊ระวังเลยระวังเลย
เดี๋ยวผม
ด้านแรก
รอขวานจาม
เออ
control ก็โดนมา
ใช่
เอ้ยเอ้ยหาแล้ว
ให้นอนสักที
นอนนอน
แท็กครับแท็ก
มานอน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 แท็ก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 
ต้องแท็กด้วยแท็ก
แท็กแท็กแท็ก แท็กแท็กแท็ก
แท็ก
แฮกแฮกแฮก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แท็ก
โอเคเดี๋ยวทับ time set night แบบ
วิ่งสามสองหนึ่งนอน
โอ้ย
จริง
นอนนอนนอน
นอนเถอะค่ะ
อันแรกที่ล่อไปหกนาทีแล้วเพราะใคร
นอนครับ
เขาขอโทษ
มา
แล้วล็อกทำอะไรฮะ
เวลาบุกแล้วแหละ
ผมต้องเอา
ทีนี้เราก็เอาแบบเอาดาบไปสักหนึ่งอันก็ได้พี่แล้วก็แบบที่ขุดไปหนึ่งอันอะไรเงี้ยเผื่อแบบมี monster จะได้สู้อะไรเงี้ยเพราะ
อ๋อ
อุ้ย
ว่าเดี๋ยวเกิดตายแล้วหายไง
โอชั่น
โอเคปะเลยโอเค
เอาแล้วนะ เริ่มยัง
โอ้
เฮ้ยใครระเบิด
มาถึงปุ๊บระเบิดเลยเว้ย
ของนี่ ดีเลย
มีกล่องด้วยกล่องอะไรก็ไม่
ได้อะไรอ่ะ
เอ๊ะของ
ได้แต่อะไรก็รู้แผ่นซีดีอะไรก็
เฮ้ยเต้เป็นคนดีอะของที
ว้ายซอมบี้
อ้าวชิบหายเออ
บ๊อบมาทำไม โอ้
ร้อน
บ๊อบ
ยบ๊อบ
บ๊อบไม่งง
บ๊อบอะน่าเกลียดมากพี่บ๊อบมันน่ากลัวมากโอ๊ยได้แกะมา
บ๊อบไปหาคนอื่นแล้วบ๊อบไป
พี่ขวัญ
แกะโอ๊ยบ๊อบไม่เอาบ๊อบบ๊อบไปในนู้นบ๊อบกลับ
หาคนอื่นแล้ว บ๊อบไปหาคนอื่นแล้ว
กูไปแล้วเต้เต้หนีเร็วเต้เต้หนีบ๊อบ
ไปหาที่ไหนแกบ๊อบ
ไปแล้วจ้า
มา
ไม่
มาชิบหายแล้ว
บ๊อบไปบ๊อบไป
เฮ้ยได้ดับทองว่ะ
ทำไมกูได้แต่ Ender วะ
โอ้ยบ๊อบไปอีกแล้ว
ได้แก่ทั้งนั้นเลยใช่ไหม
บ๊อบไปหาคนอื่น
ไม่กูได้ Ender ได้ลูกกระตา
พี่แมวมาด้วย
เฮ้ยเรารีบไป
บ๊อบ
พี่รองเท้ารองเท้า
เคลียร์ข้างในดีกว่า เฮ้ย
ช่วยผมที
lucky potion โอเคเลย
ไอ้บ๊อบตายยากจังวะ
บ๊อบมันตายยากพี่ทางที่ดีรีบๆเปิดแล้วก็ไป
เต้กูได้ขวาน lucky มา
บวกห้าร้อยยี่สิบ attack damage แรงไหม
โอ้ยเยี่ยฟันทีเดียวตายโหดตาย
โอ้โหโอเค ไม่โอเคทำไรเราแบบนี้
ขวานฟันที่ขวานทีเดียวตาย
ของ
อย่าง
พี่กัน
เต็มแล้ว
เลย
อย่างคุ้ม
โร
อึบ
ของเต็ม
อึบ
โอ้โอ้ยายากูได้ยาอีกแล้ว
ใครเอาอีบ๊อบมาเต็มเลยเนี่ย
เอา
ลากคนอื่นก่อนอีบ๊อบไปหาคนอื่น
เก็บอะไรดีวะไม่มีอะไรให้น่าเก็บเลย
แล้วใครขังน้ำ
โดนขัง โดนขังเลยนะ
โอ
เฮ้ยบล็อก
ช่วยขุดบ้ล็อกให้หน่อย
ย
ช่วยขุดบล็อกให้หน่อย
ชิบหายเออตาย ยอมตายอย่าง
ตายแน่นอนดูยะ
อ่า
ลากอีบ๊อบไปใส่คนอื่นแล้ว
ทำไมทำแบบนี้ล่ะ
พี่การทำไมพี่ทำลายจิตใจอย่างนี้
อ้าวหายไปไหนกันหมดละ
โอ้โหแล้วบ๊อบมาอยู่เลนเราหมดเลยด้วยนะ
ไปจ้า
ประเด็น โอ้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 
เออ
ใครได้เพชรบ้างยังเนี่ย
ปาใส่เขาทำไมเนี่ย
ไม่ได้เพชรนะ
เจอดิยังเจอ
วิ emerald อีกแล้วอะ
อู้ พี่ขวานเอาคืนมาเอาคืนมาเอาคืนมา ไปไหนแล้ววะ
ได้อะไรวะ
เพชรเมื่อกี้มันได้เพชร
เอาคืนมา
อ๋อ ดัด
พี่ขวานเอาคืนมา
อุ้ยอุ้ย ไม่มีเมื่อกี้ไม่มีเมื่อกี้ไม่ได้หยิบอะไรเลยเมื่อกี้ตาย
อุ้ยอีบ๊อบอ้า
อ๋อ
ได้ของไม่เก็บ
โอ้
ตายแล้ว
ใครได้อะไรเนี่ยไอ้เต้
ก็กอดตูด
ดงซอมบี้
อุ้ยผมไม่รู้อ่ะโอ้โหดาบเพชรอะไรเพชรผมหายหมดเลย
โอ้ยชีต
my god
ซอมบี้
โอ้โห
สรุปแล้วเราได้ของดีๆเราต้องมาเก็บในกล่องก่อนใช่ไหม
บี้ ใช่
ใช่ใช่คือถ้าแบบได้ของดีๆ
ใช่
ตายแล้ว
ก็มาเก็บในกล่อง
ทุกคนเอาซอมบี้มาฝากแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
โอ้โหอึก
อุ้ยพี่ได้เพชรอ่ะพี่การขึ้นไปขุดเลย
ไหนวะเพชร้
เต
โอ๊ย
ซอมบี้มันมาเล่นกูอ้อยกูออกไม่ได้
ทำไมซอมบี้มันเต็มไปหมดเลยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่
มันมาจากอีเต้
ไม่ใช่จากเขาจริง
ไปแล้วโอ้ยนี่เป็นเมืองหาซอมบี้
ใครก็ได้ช่วยหนูหน่อยไม่มีที่ขุด
ๆอืม
โอ้ยนี่มัน Minecraft หรือ Walking Dead เนี่ย
ไอ้บ้า
เต้
ดอกเดียวด้วยนะ
เต้ขอหน่อย
อุ๊ย มาซอมบี้
โอ
<laughs> ไม่มีใค้ร
ย
ใจเราเลย
เยอะมากเลยอ่ะเอ้าทำไมตายอีกแล้วอ่ะ
เจอจะเอไปก่อนนะเธอ
มันทำอะไรไม่ได้อ่ะเธอเราไม่มีที่ขุด <laughs>
ช่วยเขาด้วยซอมบี้
เราไม่ได้ที่ขุดมา
โอเคเอาซอมบี้มาฝาก
ทำไมบ๊อบมันไหล
ไม่เอา กูได้ดาบ enchant แล้วอย่ามายุ่งกับกู
โอ๊ย ตายตาย
ฝากเอาซอมบี้มาฝากแล้วเร็วๆๆๆๆ
เฮ้ยกูว่ากูจะไม่ใช้ดาบเราใช้ขวานแทนขวานไม่ฟันไม่ขวาน
บ้าเลย
อืม
ทีเดียวตายแหละโหดมาก
อืมเฮ้ยซอมบี้ถือดาบทองว่ะ
โอ้
ฆ่าเถอะ โอ้ยมันมาเกิดตรงบ้านผมแล้วผมจะทำอะไรได้เนี่ย
อืม ต้องฆ่าแล้วพี่จังหวะนี้
เอ้ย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 เหล็กกูเหล็กกูเหล็กกู
ฆ่ามันพี่
ชิบหายแม่งเยอะจังวะซอมบี้
หายหมดแล้วตรงวันเนี้ย
เออมันเยอะมากเลยอะ
อ๋อเราลืม
วิ่ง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 
เปิดกลางวันเปิดกลางวันเอ
ทำการกำจัดซอมบี้แป๊บ <laughs>
อ
อุ้ยได้อีกแล้ว เจ เค เอง
อ้าว
รับมา
เก่ง
อ้า ใครเปิดอะไรเนี่ย
เขาเอง
เหล็กกูหายไปสามอันน่ะ
ตัวเองจะใครล่ะ
ผ่านไปเนี่ยเย็ดเค
ผ่าน
แล้วตัวเหี้ยอะไรกัดกูอีกเนี่ยหนอนหาเลยเนี่ย
ยังเยอะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วตายดี
อย่ามา
ใคร
กว่า
อย่ามาย่างอุ้ยอีเย็ดเคซอมบี้อยากมา
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
ระเบ
ช่องิอื่นสิอย่ามาอยู่ช่องเรา
ด ผมจะปกป้องทุกคนเอง
เออของ
โอ๊ยตายแล้วเพชรกู
<laughs> ไม่ได้อะไรหนูก็ยังไม่ได้อะไรเนี่ย <laughs> ตายอย่างเดียว
จำมาเก็บของเลยนะตอนนี้
โอ๊ย
มันอยู่เลนไอ้ขวัญน่ะ กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
มีใครได้ทองได้
เอ อ
มันเลนหนูทำไมเลนหนูนี่ตัวอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
กูหาย
บ๊อบบิน
หายไปไหน
Lucky Block
บอบบินดิ
เมื่อกี้โดนระเบิดบ๊อบบินไปเลย
Lucky Block Lucky Block Lucky Block บวกโอ้โหบวกโคตรเยอะบวกเยอะมาก
เจ๊วางกล่องอันลักเยอะไปไม่ถามจริง
อุ้ย ไม่นะส่วนมากจะเป็นกล่องสุ่ม
เจ๊มัน
โหดมาก
จริงจัง
ไม่มีเพชรเลยอ่ะไม่มี
เพชรผมหายไปแล้วอะ
เออพี่ก็ไม่เจอเลย
ผมเจอแต่หายไปแล้วครับ
ไออีแม่มดอีแม่มด
แล้วเราจะเอาไปไฟกันนะเนี่ยสงสัยของเงิน
ผมถามจริงว่า
บล็อกเหล็กบล็อกเหล็กบล็อกเหล็ก
ว่า
คนอื่นมานี่เหมือนผมไหมเนี่ย
เหมือนค่ะ
ยิ่งกว่านี้อีกพี่
เออ เออ
คุณไม่ต้องลากมาเลยคุณอะ
เอ้ยเดี๋ยวคุณเราจะมาเก็บ
เฮ้ย ยักษ์มาจากไหนวะ
ยักษ์มาจากพี่ขวัญ
ยักษ์มาจากไหน
อ๋อมากลางคืนไง
เอ้ยยักษ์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 
เนี่ยหมดละผมมีอยู่แค่นี้แหละผม
อู้ได้เพชร
โอ้ย
เจ๊ถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีเพชรจริงๆเราต้องแบ่งกันคนละครึ่งแล้วแหละ
<laughs> แบ่งทำไม
ไม่มีสู้กันสิงั้นน่ะ
มีเท่าไหร่ก็สู้เท่านั้นไง
ใช่มีอะไรสู้เท่านั้นอย่าโกง
เออ
ไอ้เหี้ยแพ้กินหมวกเข้าไป
<laughs> ไปกินหมด
ไอ้แพ้
แพ้มันกินอะไรได้ด้วยเหรอ
ฮะ
ไม่มันเอาหมวกผมไปอ่ะ
<laughs>
หมวก enchant หมวก lucky ไอ้ห่าแพ้
เอ้พี่กันไปถึงไหนแล้วเนี่ย
สุดแล้วครับเนี่ย
เฮ้ยถ้าเกิดไปถึงห้องนั้นเราไปตีกล่องพิเศษกันเลย
โอ้ยสะอึก
อย่าพึ่งดิรอก่อน
เย
ไม่มีเพชร
่ออกมาได้แล้ว
ไอ้พวกเขารีบกันจังเลยอ่ะโอเคเร็ว
เออเออเออรอบนี้ทำไม
โอเคจะเสี่ยงโชคโอเคขอเสี่ยงโชคแป๊บ
แอบ
ระเบิด
ของเต็มด้วย
เปี้ยง ไม่ได้ไม่ได้
ได้ได้
เปื่อยมาก
โอ้ยสะอึก
เร็ว
สะอึกทำไมวะเนี่ย
ไว้เนี่ย
อุ้ย
จริงนะผมไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้
ยี่ฮี ยูฮู
ได้เพชรเหรอ
โอ้ได้เพชรอ่ะจึ๊บจึ๊บ
เฮ้ยแล้วไม่มี creeper อยู่ในนี้
<laughs>
ดูดิไม่มีอะไรเลยอะว่างเปล่า
เดี๋ยวของหนูยังไม่เสร็จ
โอ้ย มีแต่มัน
หนูต้องไป
<laughs> เจ๊เดินทางตามทางที่ผมตีให้
เอมอรัล
เอาทำไมเต้ตี ตีบ้านพังหมด
ไม่จะได้เดินสะดวกสะดวกกันเนี้ย
เอาเลยขวานตีให้หมด
โอเคจะหมดแล้ว
อุ้ย
ไอ้
ดูใกล้ๆเลยพี่กัน
เสียงโชคอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโดนอะไรอะ เอาอีเหี้ยของแตก
ของแตก
อ้าวเราไม่มีที่เก็บของเลยเหรอ
อุ้ยคำหยาบเยอะจัง
มีมีมีที่เก็บกล่องด้านขวามือจ้ะ เดินเดินไปด้านขวามือตรงบ้านอ่ะ
อ้าว อุ้ย
ความโอ้ยจะอึก
ขวามือขวามือขวามือตรงบ้าน
ของผมแม่งอยู่เลนพี่ขวัญหมดเลยฮะ
<laughs>
พี่ก็ลงมาเก็บ
โอ้ยแล้วกูมาตายแล้วโอ้โห
ไม่เดิน
ไอเต้มันมันหลอยแน่นอนอะ
เฮ้ยหนูฆ่าบ๊อบได้อ่ะ
ไอเต้เอาของกูมา
นี่อยู่ข้างล่างหมดเลย
เย้ ได้เพชร
เอ๊
เอ้
อะไรวะ
ย
อยากได้อ่ะ
ทำไมเขาได้พงได้เพชรกัน
เย้
เพชรเราใครหลอยไปวะเอามาสิ
เต้เก็บตรงนั้นกูตายอยู่ ตรงบ้านมึงอะ
อ้าวเลนบ้านผมก็คือบ้านผมสิครับ
เอา
อย่าเร็ว
เต้ระวังนะเต้
ไง
ขอไปเก็บก่อน
โอเคจ๋า
ได้แล้วกูเก็บมาหมดแล้วเต้ไม่ทันละ
ไหนโอ้โหบ้านเราทำไมมันพังขนาดนี้วะ เฮ้ยบ้านเราเตียงบุ้มว่ะ
เตียงบุ้มเหรอ
เฮ้ยแล้วนี่ของใครล่ะเนี่ย
อันนี้คือนอนด้วยกันเว้ยเต้
ใช่นอนด้วยกันนอนด้วยกัน ฝั่งละสองคน เฮ้ยของเราเหลืออีกกล่องนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะใกล้เสร็จแล้ว
เฮ้ย
ของโอเคยังเหลืออีกหลายกล่องเลยนางเด๋อเร็ว
รองเท้าผมหาย
เออไปตีเร็วๆเลยนางเด๋อ
อ้าวอันนี้มาของเต้เนี่ย
เออ ว้า
โอ้โห เฮ้ย พี่ขวานกูเห็นหรือกูไม่ลงเลย
ขอโทษ
โอ้ย อีเต้
อะไรอ่ะ
My God
อุ้ยเดี๋ยวแมงมุมมันก็ขึ้นมาแน่นอนเลยกูปิดประตูละ
เต้กูเกิดไกล
เอาเหรอ ทีพีมาทีพีมาทีพีมา
เออ
ขออนุญาตออกนอกเส้นทาง มันเราผ่านแล้ว
อะไรวะน่าเต็มไปหมด
ของเขิงเราไม่ลงไปเก็บแล้วเราโอเคแล้วเราพอใจกับสิ่งที่เรามีแล้ว
ทีพีมาพี่
ตายอีกแน่เลยกูดูแล้วอะ กูเกิด
โอ้โห
โอเคมานอน save ก่อนไหมมานอน save ก่อนปะ
ดูแล้วจะนอนไม่ได้นะ
ก็ได้
ของ monster มันเยอะไปเนาะ
เจ๊
อ่ะรอโอเคนะคะตอนนี้ของเราเสร็จแล้ว
รออะไรล่ะมาดูใครเปิดเอาไว้
อะไรเหรอ
เอ๊ะ
ไม่เท่าไหร่หรอกโอเคนิดหน่อย
เอ๊ะ
เอออย่างเงี้ยแหละ
เออบุ้มบุ้ม
หัวร้อน แล้วนั่นของใครวะเนี่ยเหล็กเหลือกอะไร
<laughs> โอเคทีพีเรามาได้
โอเคเป็นน่าสงสาร
อะไร
โอ้โห
เฮ้ย
มาก่อนคือผู้ชนะต้องรีบมาก่อนไอ้
กลางวันแมงมุมมันไม่ตีนี่หว่า
ใช่แมงมุมไม่ตีกลางวัน
วิม้าหลายหลากหลายพัน
เปิด
เอ้า หลุมมรณะ
นอนไม่ได้ไอ้นี่
แมงมุมไปนี่ไงเต้มึงเห็นไหม
ไปเคลียร์
โอ้ยแมงมุม
เฮ้ยโดนอะไรกัดอีกเนี่ย
แมงมุม
ชีวิตเศร้า
ไอ้เหี้ย creeper มา มาได้นะตรงเนี้ยกติกาบอกกันก่อน
ว่า
ถ้าเกิดแบบของตกก็สามารถเก็บได้โอเคป่ะ
ตีกันได้เหรอ อ๋อก็
โอเค
อาจจะออกจากห้อง
คือของใครตกก็ได้เออ
นี้ ห้องกระจกและห้ามตีกัน
แล้วเพชรผมไปไหนแล้ววะ
อยู่อยู่อยู่ในกล่องเดี๋ยวหนูเอาให้พี่
หน้ามองหน้าเลยมองหน้า
อยู่ในกล่องเดี๋ยวหนูเอาให้เดี๋ยวหนูให้
เงียบไปนะ โอเค
เก็บ
พร้อมยัง
เนียนนะเราเนี่ย
อ๋อ
หนึ่งสองสามไป
สอง ไปวิ่ง
เค้ก
อ้า
กิน
เต้ขอบคุณ โอ้โหเวลเวล
โอ้ยชิบหายแล้วโอ้ย เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เฮ้ยมันบั๊กอะไม่โดนอะไรเลย
โอ้
พี่ขวัญมันมีของดีบ้างไหมเนี่ย
มีมีมี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายเลยกู
นั่นแหละประเด็น
จนเยอะเกิน อุ้ย
เจอแต่วิลเลเจอร์อ้า อ้า อ้ารอแล้วกูรอ
เก็บของก่อนละ
เอาเอาเอาขอโทษ
กูวิ่งกลับไปเก็บของก่อนละ
เฮ้ย เฮ้ยแล้วจะออกไงพี่ขวัญเออ
พี่ตีพี่กันไปแล้ว
ชิบหาย
เอาแล้วทำไมมันเหลือ
อะไรนะ
อ่ะ
แค่นี้โอ้โหทำไมเขาขุดกันเร็วจังเลยวะ
พี่ขวัญมันไม่มีของดีเลยเลยเนี่ย
เมื่อกี้มีของดีเมื่อกี้พี่ได้เพชรแล้วก็โดน
ที่หก
creeper บุ้มตุ้ม
ไหนวะไหนศพพี่ขวัญ
หมดยังอ่ะกล่องอ่ะ
หมดแล้ว
ไอเต้เอาไปแล้วแน่เลย
ได้มาสองเม็ดเถอะ
ได้อะไรวะ
เพชร
เอ๊ะของดีอ่ะ
ตีตรงไหน
แล้วหมดแล้วป่ะเราวิ่งเข้าตรงเส้นชัยกันเลยนะคะตรงนี้ก็
เฮ้ยได้ lucky potion มาแหละ
ของเราตั้งห้าร้อย damage แน่ไม่อยากจะคุยเลย
หมดแล้ว เฮ้ยนี่ไงเพชร
โอ้ยจะอึก
หนึ่งก้อน
อะไรห้าร้อย damage วะ
โอ้ยจะอึก
กินปุ๊บสามารถตีแบบห้าร้อย damage ได้เลย
อะไร damage
โหดธรรมดา
ทำไมเขาวิ่งทางมั่วจังเลยวะ <laughs> อุตส่าห์ทำทางไว้ให้
อะไรใครได้สองก้อน
เอได้สอง <laughs> ได้สอง
วายไม่เป็นไรเราเพื่อนกัน
นั่นแหละ
ได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองคะแนน
หนึ่งร้อยห้าสิบสองคะแนนโอเคเดี๋ยวเราเก็บแป๊บ
เชอ น้ำตาจะไหลเชอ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 
เจอเจอเจอ
อย่างงอนน่ะอย่างงอนน่ะโอ้โหแม่งแบบพี่ไม่ดีเลยอุตส่าห์ซ้อมยังดีอ่ะ ดูเขาทำให้เราสิ
เออเขาก็วางให้เราว่า
อะไรมันก็ดีหมดเลยไม่ระวังเหมือนกันหมดเลย
ก็ดูสิ
ไม่ แต่อันนี้อันโชคดีน้อยมาก
เออเราไม่
<coughs> เออแทบไม่ได้อะไรเลย
รวยมาก
มันตายบ่อยด้วยแหละจริงๆอ่ะมันดีมันก็ดีเยอะนะเราได้ร้อยยี่สิบแปดคะแนน แสดงว่าโอเคชนะใช่ไหม
ใครชนะ อูตา
อูตา
โอ้ย จะอึก <laughs> นักหนา
ชุดใครวะเนี่ยโอ้โหขอบคุณมากนะที่ทำให้เราใส่อ่ะ
โอเคชนะนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะเราจะเอาของที่เรามีนะคะไปสู้กัน
รับบริจาค
เหรอ
มีอะไรบ้างไปวะเนี่ย
ครับ รับบริจาค
ถามซิว่ามีอะไร
ครับ ของแบบกากมากเลยรอบเนี้ย
เฮ้ยทำไมชุดเต้มันกากจังวะ
เจเต้มันไม่มี
<laughs>
เอาแบบครบเซตไหม
นี่เขามียาแอคแท็กต้องห้าร้อย
นี่เขาเรียกว่าครบเซต
ตีกูทีเดียวตายแล้วเนี่ยดูดิ
ดูครบเซตของครบเซตเห็นไหม
ทำไมไม่เข้าตัวอ๋อ
น่ารักอ่ะ <laughs> น่ารักอ่ะ มันตกตา
เฮ้ยไม่มี เต้มีแอปเปิลทองปะล่ะหรือว่ามียาลัคกี้ไหม
ไม่มีเลยไม่มี
เฮ้ยถ้ามีนี่มาแลกเพชรกับพี่ได้นะ
มีลักกี้อ่ะมีลักกี้มีลักกี้
เฮ้ยแต่คลิปนี้คลิปนี้ไม่ต้องตัดเท่าไหร่นะสามสิบนาที
มียาลัคกี้เหรอ
อ่าใช่จะเอาแบบไหน
โอเคแลกปะ
มีแบบ damage สองร้อยหกสิบกับห้าร้อยยี่สิบอ่ะ
เอาเอาสองร้อยหกสิบแล้วกัน
งอ
อ่าเอาเพชรมาเพชรมา
อ่าแล้วเอาเพชรไม่หมดเลยสิบหกอัน
อ่า
โยนมา
เดี๋ยวพีมันอยู่ใกล้อ่ะไปไกลๆดิ
โอ้ยไม่ต้องใช้แล้วเพชรอะ
การแลกเปลี่ยน
อ่า
อ่ะโยนมา
แน่แน่
โอเคอ่ะ
มียาเท่าไหร่วะสามร้อยเก้าสิบ
อ๋อเป็นการแลกเปลี่ยนเห็นไหม
อ่าอย่างนี้โอเคได้อยู่อย่างนี้แลกเปลี่ยน
พี่เขาเริ่มมีการโกงกันเกิดขึ้นแล้วพี่กัน
อืม
ยังไงครับ
<laughs> เขาแลกเปลี่ยนเขาไม่ได้โกง
ของผมกากสุดเลย
เขาแลกเปลี่ยนของ
อย่ามายุ่งกับผม
อัปเกรดก่อน
พี่กันมีแอปเปิลทองไหม
ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเลย
อ่ะอ่ะไป
นี่ไง
อู้มีแอปเปิลโนแอปเปิลโนด้วย
โอ้โหแอปเปิลทอ
<laughs>
ง
นะ น้องเขาใจดีไงครับ
อยากได้แล้ว อะ
เขาโกงไม่ได้เราต้องโกงกันบ้าง
ผมไม่มีอะไรแลกเปลี่ยนคืนนะ
ชุดเจแม่งแวววาวูแล้วยับไปกับตา
เฮ้ยทำไมเขาเอนชานทั้งตัวเลยอ่ะ
เออ
เอาก็มีเวลก็คือ enchant ไง
อะไร
โกงเวลปะเนี่ยโกงเวลปะเนี่ยอันแน
ครับ
ไม่ได้โกงเว
่
แน่
ลค่ะ
ครับ
อันแน
เดี๋ยวโกงเวลปะเนี่ย
่ กิ้วกิ้วกระจิบกระฉับ
โกงเวลใช่ไหม
มาดูคลิปแล้วกันนะว่าโกงหรือเปล่า
แน่มีหัวเราะ
มันเวลห้าแล้วทีเนี้ยคือ
มี
คืออันเนี้ย enchant มาแค่เวลหนึ่งเองนะ คือชุดทุกอันเนี้ยคือเวลหนึ่งหมดเลยหนึ่งหนึ่งสองสองเนี่ยประมาณเนี้ย enchant มาดิใครมีเวลอ่ะ
ไปฟาร์มเวลแป๊บ
<laughs> พอแล้ว
มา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 ถึงเวลาจริงๆแล้วมาได้เลยได้เลยต่อให้ต่อให้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไหนใครจะไฟกับเรามามาเลยห้ามกินแอปเปิลนะจ่ายพอเปล่า
ใจพอว่าไม่ใจอ่ะ
เดี๋ยวเวลาปลาขวดปลาไงวะ
อ่ะได้ enchant มาเนี่ยได้เท่านี้
ขวาตา เออก็นั่นแหละก็
<laughs>
enchant ไปเท่านั้น
มาคู่แรก
จะฟันกันมั่วเลยเหรอ
ฟัน
คู่แรก
จะเอาเป็นคู่พี่
ผมกับพี่กันไหม
อืมเอาเลย
ก็ได้อะ
โอ้จะสู้กับผมเนี่ยนะ
พี่การกินแอปเปิลทองก่อนพี่
กินเลยใช่
พี่พี่ต้องพี่ต้องไปอยู่ด้าน
กินเลยพี่กินแล้วสู้เลย
กินเลยกินเลยพี่กินเลย
ริมก่อนอยู่ด้านริมก่อน
เอาแล้วนะ
ไปอยู่ริมก่อน
เออเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวหนูจะเป็นกรรมการยืนดูตรงนี้
โอเคมา
ใครตีไก่
ฟันทีไก่กระเด็นนะ โอ้
<laughs>
อะไรวะ
ฟันทีตายเลย
ไอ้ แท็กอะ
มาคู่สองคู่สองมามามา
ไอ้ดาบมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
มามามา
ไม่ ยายแท็กไง
เฮ้ยแป๊บนึงไงแป๊บนึงแป๊บนึงยาลดอ่ะเอ้ยเลือดลด
โอเคมาต่อเลยเดี๋ยวค่อยไปชิงกับเจ๊มา
ขอรีเลือดก่อนขอรีเลือด
เอายัง
อ๋อให้สู้กับโอเคต่อเลยนะโอเคเราเป็นรอบสุดท้ายนะโอเค
อ่ะ เฮ้ยมันหายตัวพร้อมยัง
มันหายตัวแต่มันใส่ชุดมันจะหายตัวทำไม
สาม สอง
เอ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับฉันมาใส่ฉันทำไม
อ้าวไม่ไม่ได้สู้กับเจ๊เหรอ
ไม่ไม่สู้กับเต้
ไอตายยัดเค
อ้าว
สู้กับเต้สู้กับเต้
อ้าวอ้าว
อะไรวะทำไม
อ้าว
ไอ้สัตว์
เออ
นะคะพี่
ไอ้มึง
ทำไมเมื่อกี้โหดอ่ะ
เออเอออยู่ไหนวะ
ยังอยู่ไหนแล้วหาไม่เจอเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ๊ย
มามาเต้งอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไร
เอ้ยมาได้ไงวะ
แกมาได้ไงอะ
แกมาได้ไหนกูดีอะ
ตบแป๊บ ตบแป๊บ
โอ้ย โอ้ย
ชนะแล้วชนะ
แพ้เฉยเลย
มาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
ไหนเต้วะ
อือเจ๊อุ้ยเจ๊แม่งหวดแรงอ่ะแป๊บนึงเพิ่มพลังก่อนเพิ่มพลังขึ้นที่วิ่งแล้วจังหวะนี้อืม
อะไรวะเขาสู้กันดูดิสู้กันดูสนุกสนานแล้วแม่งใครบอกตายคืออะไรวะ
<laughs> ดาบพี่เต้มันโหดอ่ะ
เออแม่งโกงลุมมันดิไอ้ห่าตายแน่เจ๊
แหม <laughs> ดาบแม่งตีทีเดียวตายเลยอ่ะ
โอ้ย
เป็นไงครับโอ้สนุกไหมครับ <laughs>
<laughs>
เลยฮะโอ้โหรายการนี้แบบดีมากนะครับเป็นแบบรายการที่แบบว่าให้เกียรติแขกรับเชิญมากโดยการเอาดาบฟาดหัวทีเดียวแขกรับเชิญตายโหดร้ายมากโอเคก็ขอบคุณที่ตามชมนะยังไงก็รอดูต่อไปได้จะมีคนอื่นมาอีกใช่ปะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเต้
ครับยังไงก็ฝากดูต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ